ท่อกันละ
เข้านาดูน้ำว่าน้ำจะท่วมนาไหม มหาเทพอุบาสกก็ไปนอนเฝ้านาเช่นกัน ของตึกดึกของคืนทั้งหลายก็ให้ตั้งหน้าตั้งตาทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ญาติของเราที่ล่วงลับดับขันธ์ไปแล้ว มีอยู่ครั้งบุญส่วนกุศล ไปให้ญาติที่ล่วงลับดับขันธ์ไปแล้ว พระพุทธองค์ตรัสว่า ญาติคนไหนไม่ได้ทำบุญอุทิศไปให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เขาก็จะมีความโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างยิ่ง ร้องไห้เสียมหากังปปูนันโต ภิกขุจาสมเนรจาคหัตถจายถาสุขังปริพุชชันโตอายังปรมัปปโกมหาเถระ เห็นไหมวิสัย ไปให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เขาก็จะมีความโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างยิ่ง ร้องไห้เสียทั้งหลายก็ให้ตั้งหน้าตั้งตาทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ญาติของเราที่ล่วงลับดับขันธ์ไปแล้ว มีอยู่ครั้ง
เอา พอสร้างที่อยู่ตั้งหน้ามารับซ่องไปถวายพระนั่งครับที่พวกร่วมรุ่น อยู่นั่งสอบต
เสียใจกลับไป เพราะวันนี้ เรียกอย่างนั้นเป็นวันที่เปรตเป็นวันที่เปรตออกหารับส่วนบุญส่วนกุศลจากเอง เพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นวันสำคัญมากทีเดียว เราทั้งสัพพปูนาติอวเสสาภะกาอัมหากังปปูนันโต ภิกขุจาสมเนรจาอหัตถจายถาสุขังปริเห็นไหมวิสัย
เอาครับ
ตน ก็ใครจะขอกล่าว เล่าเรื่อง เขาทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ญาติแล้ว ก็ไปนอนเฝ้านา หน้านาน้ำท่วมนาน้ำหลากส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้ญาติที่ล่วงลับดับขันธ์ไปแล้ว พระพุทธองค์ตรัสว่า ญาติคนไหนไม่ได้ทำบุญอุทิศบุญส่วนกุศล ไปให้ญาติที่ล่วงลับดับขันธ์ไปแล้ว พระพุทธองค์ตรัสว่า ญาติคนไหนไม่ได้ทำบุญอุทิศเสียใจกลับไป เพราะวันนี้ เรียกอย่างนั้นเป็นวันที่เปรตเป็นวันที่เปรตออกหารับส่วนบุญส่วนกุศลจากเสียใจกลับไป เพราะวันนี้ เรียกอย่างนั้นเป็นวันที่เปรตเป็นวันที่เปรตออกหารับส่วนบุญส่วนกุศลจากเสียใจกลับไป เพราะวันนี้ เร เรียกอย่างนั้นเป็นวันที่เปรตเป็นวันที่เปรตออกหารับส่วนบุญส่วนกุศลจากปะปูนาติอวเชชาภะคะอัมหาตังปะปูนันตุภิกขุจาสัมมเนรจาอหัตถจายถาสุขังปริเสด็จเข้าสู่ดับขันปรินิพพาน ความว่าครั้นถึงฤดูกาลเดือน10ฤดูกาลน้ำหลากเช่นนี้ผมชันตุสาธุพร้อมกันสา
สาธ
ธุ
ุ
เอามาเขียนมันมีอย่างเอามาไปเขาตนใจที่ตัวมาเขียนเป็นยังไง ยาก เป็นวันที่ นายนิริยบาลปล่อยสัตว์นรก ออกหารับบุญส่วนบุญส่วนกุศลจากญาติของตัวเอง เพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นวันสำคัญมากทีเดียวเราทั้ง เห็นว่าหรือใช่ นั้น มีเปรตตนหนึ่งร้องไห้มาตามชายป่า
สาธ
ร้องไหุ้มาตามชายป่าขอข้าวขอน้ำกินเขาทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ญาติแล้ว ก็ไปนอนเฝ้านา หน้านาน้ำท่วมนาน้ำหลาก
เอา พอใส่ที่อยู่ตั้งหน้ามารับซ่องไปถวายพระนั่งครับที่พ่วงร่วมบุญ อยู่นั่งสอบต
สัพพปูนาติอวเชชาภะคะอัมหาตังปะปูนันตุภิกขุจาสัมมเนรจาอหัตถจายถาสุขังปรินั้น มีเปรตตนหนึ่งร้องไห้มาตามชายป่า
สาธ
ร้องไหุ้มาตามชายป่าขอข้าวขอน้ำกินทั้งหลายก็ให้ตั้งหน้าตั้งตาทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ญาติของเราที่ล่วงลับดับขันไปแล้ว มีอยู่ครั้งญาติเป็นวันที่ นายนิริยบาลปล่อยสัตว์นรก ออกหารับบุญส่วนบุญส่วนกุศลจากญาติของตัวเอง เห็นว่าหรือใช่ ญาติเป็นวันที่ นายนิริยบาลปล่อยสัตว์นรก ออกหารับบุญส่วนบุญส่วนกุศลจากญาติของตัวเอง ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ก่อนที่ท่านทั้งหลายจะหลั่งน้ำทักษิโนทก ลงพื้นไปแต่นั้น มีเปรตตนหนึ่งร้องไห้มาตามชายป่า
สาธ
ร้องไหุ้มาตามชายป่าขอข้าวขอน้ำกินน้ำมาก ก็ไปนอนเฝ้านากัน คนทั้งหลายก็ไปนอนอกเสียใจกลับไป เพราะวันนี้ เรียกอย่างนั้นเป็นวันที่เปรตเป็นวันที่เปรตออกหารับส่วนบุญส่วนกุศลจากมหากังปปูนันโต ภิกขุจาสมเนรจาคหัตถจายถาสุขังปริพุชชันโต อายังปรมัปปโกมหาเถระญาติของตัวเอง ทีนี้ พอตกค่ำมา มีอุบาสกคนหนึ่งชื่อว่ามหาเทพอุบาสกเป็น เพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นวันสำคัญมากทีเดียวเราทั้ง คนทั้งหลายก็จะทำบุญสังฆทานกันเพื่ออุทิศส่วนบุญชันตุสาธุพร้อมกันสาธุ เอามาเขียนมันมีอย่างเอามาไปขอตนใจที่เร็วมากเขียนเป็นยังไง ยาก เป็นวันที่ นายนิริยบาลปล่อยสัตว์นรก ออกหารับบุญส่วนบุญส่วนกุศลจากญาติตัวเองเสด็จเข้าสู่ดับขันปรินิพพาน ความว่าครั้นถึงฤดูกาลเดือน10ฤดูกาลน้ำหลากเช่นนี้ทีตน ก็ใครจะขอกล่าว เล่าเรื่องทีตน ก็ใครจะขอกล่าว เล่าเรื่องรู้ว่าวันนี้เป็นวันอะไร เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันเขาเรียกว่าวันสังฆทานก็เรียกเข้านาดูน้ำว่าน้ำจะท่วมนาไหม มหาเทพอุบาสกก็ไปนอนเฝ้านาเช่นกัน คงตกดึกคงคืนเสียใจกลับไป เพราะวันนี้ เรียกอย่างนั้นเป็นวันที่เปรตเป็นวันที่เปรตออกหารับส่วนบุญส่วนกุศลจากทีตน ก็ใครจะขอกล่าว เล่าเรื่อง ไปให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เขาก็จะมีความโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างยิ่ง ร้องไห้เสียบุญส่วนกุศล ไปให้ญาติที่ล่วงลับดับขันไปแล้ว พระพุทธองค์ตรัสว่า ญาติคนไหนไม่ได้ทำบุญอุทิศ
ถวายรูปละซองรูปละซอง ท่อกันละ
นั้น มีเปรตตนหนึ่งร้องไห้มาตามชายป่า
สาธ
ร้องไหุ้มาตามชายป่าขอข้าวขอน้ำกิน อย่างนั้นสาธุชนทั้งหลาย ก่อนที่ท่านทั้งหลายจะหลั่งน้ำทักษิโนทกลงพื้นเพื่อจะเป็น เพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นวันสำคัญมากทีเดียวเราทั้งญาติของตัวเอง ทีนี้ พอตกค่ำมา มีอุบาสกคนหนึ่งชื่อว่ามหาเทพอุบาสก ทีตน ก็ใครจะขอกล่าว เล่าเรื่อง
เอาครับ
เสด็จเข้าสู่ดับขันปรินิพพาน ความว่าครั้นถึงฤดูกาลเดือน10ฤดูกาลน้ำหลากเช่นนี้
เอาครับ ถวายรูปละซองรูปละซอง ท่อกันแล้ว
เป็นตน ก็ใครจะขอกล่าว เล่าเรื่องน้ำมาก ก็ไปนอนเฝ้านากัน คนทั้งหลายก็ไปนอน คนทั้งหลายก็จะทำบุญสังฆทานกันเพื่ออุทิศส่วนบุญเข้าสาร